อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อันนี้อร่อยจริงอันอื่นโกหก <laughs> แล้วแบบมีวันหนึ่งเว้ยผมเป็นแบบมาด้ากูวิ่งไปไอ้เฮียกูจะตายแล้วไอ้สามเหลี่ยมแค่นี้
เรื่องรถยากเรื่องรถยาก
จะเป็นลมอ่ะขาจะขาดอยู่แล้ว
ไม่เจอเลยนะ
ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วกูยอมแล้วทานไปเคยไปขิงเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยร้านกู
ไม่กล้า
เจอแฟนไงอ๋อพี่เห็นเขาพี่เลยเรียกเขามา
<laughs>
แล้วมาคุยกับเขา
พี่ไปงานกาชาดแล้วพี่สอยดาวได้เขามา
โอ้โห ผมได้น้ำยาปรับผ้านุ่ม
พี่เกิลนอนนอกบ้านแน่
Music is the reason why I stay. I feel alive, I feel alive, I feel alive. The music is the reason, the music is the reason why I stay.
วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมนะครับพี่ Google
สวัสดีครับ
ชื่อ Google จริงป่ะหรือแค่เกิลแล้วก็แบบมันกูเรียกนี่
ชื่อเกิลใช่ใช่ใช่ถูกต้องกูอะเกิลจริงๆแต่หมายความว่าเกิลเนี่ยแม่ตั้งให้แล้วเผอิญว่ามันมาพ้องกับยุคตอนนี้พอดีก็เลยอ่ะเกิลเกิลเกิลอะไรนะ
ไม่ตกลงมันเป็นอย่างนั้นคือแม่เรียกว่าไอ้เกิล
เอ็ม <laughs> ถูกต้องครับใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วก็เราไม่ได้มาเปลี่ยนเป็น
ไม่ไม่ไม่
Google เพราะว่ามันมี Google ใช่ไหมมันเป็นเหมือนว่ามึงใครวะ
ใช่
Google อย่างนี้ป่ะ
<laughs> ถูกต้อง
โอเค มึงบอย Google โอเคอย่างเงี้ยอ๋อเป็นเลยเป็นไอ้
ถูกมึงฟาน
Google
ถูกต้อง
กูฟาน Google มึงเกิลเออใช่
ถูกต้องครับ
Google อย่างงี้นะโอเคก็จริงๆเขาเป็นเพื่อนของฝน
ใช่ ใช่
นานมากแล้วแฟนเก่าผมตั้งแต่นู้นน่ะ
ครับผม
แล้วผมไปเจอเขาพอดีก็เลยเหมือนแบบกลับมาคุยกันแล้วก็รู้จักกันมาตลอดเออใช่แล้วก็ตอนนี้จริงๆพี่เขาทำหลายร้านนะเขาทำมี
อ่าใช่เตะบอลด้วยกันตอนนั้นเตะบอลด้วยกันด้วยเออ ตำตำเพลินพุง
ตำเพลินพุง
อาหารใต้เดอะเซา
มีเยอะมากแล้วก็เขาก็เพิ่งมาเปลี่ยนตอนแรกอ่ะเขาจะมีร้านพิซซ่าชื่อ
ครับ
Time ใช่ไหมเป็นชื่อลูกเขาตอนนี้เขาก็มาเปลี่ยนเป็น Diner แล้วก็อาหาร
ทำ
Diner คืออะไรก็เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมมี chicken กับวอฟเฟิลซึ่งคนอาจจะงงเดี๋ยวเรามาพูดถึงนี้เรากิน buffalo wing ก่อนเพราะว่าพี่เขาบอกว่า buffalo wing ที่นี่คือ buffalo wing buffalo wing เลย
ใช่ถูกต้อง
real
ก็คือมันจะมีความ buffalo เนาะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
นั่นคือซอสมัน
เพราะว่า Buffalo Wing อ่ะมันไม่ใช่ซอสบาร์บีคิวนะเว้ยมันคือซอส buffalo มันจะเป็นซอสพริกแบบมีเนยๆหน่อยอ่ะ
มันจะมีความฉุนของพริกและกินกับ celery มันก็จะเข้ากันเลยนะ
ใช่ ก็คือถ้าใครไปอเมริกามาหรือว่าอยากกินอาหารที่เราเห็นกันในหนังว่าเขากินแบบ diner เป็นยังไงอ่ะก็เนี่ย Tyme's Diner
เจ้าของร้านเป็นใครนะ
เจ้าร้านคือไทม์
คือน้องสาว
คือน้องไทม์
แล้วไทม์ชอบไหม
ทำชอบเดี๋ยวจะมีพิซซ่าออกมานะพิซซ่าเป็นพิซซ่าแบบอบจากเตาถ่าน
ไทม์ไปเคยไปขิงเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยร้านกู
ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้า
เพราะว่าไทม์ไปขิงเพื่อนเฮ้ยเนี่ยร้านกูอ้าวดีแดกไป
<laughs> มันก็เลยไม่กล้าไง
อร่อยนะส้มน่าชอบ
คือมันไม่ใช่แบบซอสบาร์บีคิวแบบที่เรากินกันอะเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้มันคือ real buffalo sauce แล้วกัน
ใช่ใช่ buffalo อ่ะ buffalo wing อ่ะมันคือซอส buffalo นะเขาจะมีซอสพริกแบบของเขาอ่ะของอเมริกาแล้วก็เอาซอสพริกอะไปแล้วเขาก็จะไปแบบใส่กับเนยละลาย
อืม อืม ใช่
นะเขาต้องทำอย่างนั้นเป็นซอส buffalo อ่ะ
ถ้าพี่ฟานไม่ติดเนี่ยจริงๆที่อเมริกาเขาจะกินกันแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ผมไม่ติดผมแค่ขี้เกียจทำความสะอาดนิ้ว
ใช่ปะ <laughs> เราก็จะกินกันอย่างเงี้ยครับประมาณนี้แล้วก็เขาจะดูดนิ้วเนาะเนี่ยทำความสะอาด
มี กินข้าวเสร็จใช่ไหมกินแบบสปาเกตตี้กินอะไรเสร็จอะแล้วก็ขนมปังอ่ะ
อืม อืม
เอามาเช็ดปากไง แล้วกิน buffalo wing ที่อเมริกามันดังมากนะเพราะว่ามันกินกันตอนดูซูเปอร์โบว์
<laughs> ใช่ถูกต้องนี่ครับ Super Bowl ครับ
แต่รสชาติดีราคาดีด้วยป่ะพี่
ราคาดีมาก
เขาขิงไว้แล้วว่าราคาเขาดีมาก
ใช่ราคาดีครับอยากให้ทุกคนมากิน authentic อเมริกันในราคาที่ดีมากๆมาที่ Tyme's Diner ได้
พี่เขาบอกว่าตอนผมนั่งคุยกับเขาเรื่องเรื่อยเปื่อยอ่ะเขาก็บอกว่าเขาอยากทำเป็น feel diner ถ้าเราไปกิน diner บางทีอ่ะไปกินแป๊บเดียวนิดเดียวออกมาบิล
แพงนิดนึงเนาะ
500 700ละ
เออแพงนิดนึง
เขาก็เลยอยากที่จะทำให้แบบคนทั่วไปก็เข้ามากินได้
เข้าถึงง่ายก็คือมากิน diner ในราคาที่แบบว่าไม่ได้แพงจับต้องได้เนาะ
อันนี้อะไร
เขาเรียกว่า Maple Butter Syrup
อ๋อโอเคมี maple syrup มี butter
ถ้า maple syrup อย่างเดียวกินแล้วมันจะแบบหวานแสบคอใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็น
มันหวานไปเพราะว่ามันเป็นผสมคาวกับหวาน
ใช่ถูกต้องมันต้องมี butter ให้มันมันกินอันนี้เราจะเข้ากันครับ
ใช่ chicken กับวอฟเฟิลคนชอบคิดว่าเป็นเพราะคนดำชอบกินมัวซั่วไม่ใช่นะเขามีมานานมากแล้วแบบตั้งแต่ยุโรปสมัยแบบ500-600
เหรอ
ปีมันก็กิน
อืม
เบลเยียมเงี้ยมันทำวอฟเฟิลเก่งฮะ
อืม อืมใช่ถูกต้อง
แต่สมัยก่อนมันใส่สตูไก่กินบนวอฟเฟิล
เหรอ
ใช่เพราะว่าเหมือนวอฟเฟิลกูทำเยอะอยู่แล้วอะ
อืม
แล้ววอฟเฟิลมันจะเป็นวอฟเฟิลแบบเบลเยียมมันจะไม่ใช่วอฟเฟิลแบบนี้
อืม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 
หลังจากนั้นมาคือที่อเมริกามันมีพวกแบบนิวออร์ลีนพวกอะไรเงี้ยมันจะชอบมีคนยุ่โรปคนอะไรเข้ามาอยู่บ้างผสมผสานกันไปฮะมันก็ชอบกินอาหารแบบเนี้ยชอบกิน
อา อืม
cornbread กับไก่บ้างจนท้ายสุดมาเป็นวอฟเฟิลกับ chicken นี่เลยโคตรดังบางที่แม่งใส่ไอติมอีก
อืม ถูกมาละ เพราะว่าจริงก็จะเป็นของหวานนิดนึงเนาะ
ไอติมวอฟเฟิล
กินกับไก่เนี่ยนะ
กับไก่แม่งรวมกันเลย
ไม่เคยรู้ <laughs> ไม่เคยรู้เรื่องนี้พี่ฟานมาอีกแล้ว
ตอนไปอเมริกาพี่ไปดูเลยพวกอเมริกาแม่งกินมั่วซั่วมากวอฟเฟิลมี homemade ป่ะ
homemade อาหารที่ตั้งมาทั้งหมดเนี่ยยกเว้นวัวนะครับเราไม่ได้ขุนเองเราไป
เลี้ยงอยู่ข้างหลังอะ
<laughs> เรา homemade หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวาฟเฟิลที่ทำแป้งเองขนมปังที่ร้านก็ทำเองนะ
อืม
อืม
ขนมปัง bun เนี่ยเหรอ
ใช่ขนมปัง bun ทำเองแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีแฮมเบอร์เกอร์เข้ามาปุ๊บเนี่ย bun ที่แฮมเบอร์เกอร์เราก็ทำเองซึ่งทำมาจาก potato starch ด้วย
อ๋อเอออันเนี้ยดีมันจะแบบนิ่มๆไก่เนี่ยอร่อยมากอะเพราะว่าไอ้
อืม อืม
batter มันอะไอ้แป้งที่ชุบเนี่ยสุดๆเลยอะ
กรอบไหม
กรอบอร่อย
แล้วก็ไอเนื้อข้างในมันจะแบบจุยซี่หน่อยป่ะ
ใช่ส้มต้องลอง
อืม
มา
อืม สุดยอด
เป็นไง
อืมอร่อยมาก
จริงๆไม่ได้ไม่เนี่ยอยากให้ฟังเสียงพี่ฟานอ่ะเวลากัดกรึบกรึบกรึบ
ไก่ดีมากครับสุดยอด
ไม่ถ่ายแล้วได้ไหมคะขอกินเลย
ได้สิครับ
เนี่ย
อร่อยมาก
ขอบคุณครับไส้กรอกนี้ก็ homemade นะทำที่นี่แล้วคุณอาที่เขาเป็นเชฟอ่ะเขาอยู่อเมริกามา20 ปีนะท่านผู้ชม ไปเล่นบาส
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อันนี้อร่อยจริงอันอื่นโกหก
<laughs> เฮ้ยคราวนี้ตามมุกพี่ฟานไม่ทันไม่น่า
sausage เนี้ยใส่ในพิซซ่าด้วยปะ
ใส่ด้วยเดี๋ยวมีพิซซ่ามา
อ๋อโอเค คือผมอธิบายง่ายๆเลยท่านผู้ชมแบบ diner ที่อเมริกามันคือที่แบบถ้าบ้านเราก็เป็นเหมือนแบบ feel แบบร้านข้าวต้มอ่ะ
เออง่ายๆเร็วๆฟาสต์ฟู้ดเนาะจะพูดอย่างก็ได้เนาะง่ายๆเร็วๆเนาะ
มันจะเป็นแบบกูไม่อยากเข้าฟาสต์ฟู้ด
เออ
กูอยากจะมี feel นั่งกินคุย chill จะปล้นแบงค์แม่งก็ไปคุยกันที่ diner
ใช่
จะจีบสาวนัดครั้งแรกแม่งก็จะไปนัดที่
อืม
diner นี่คนทั่วไปนะ
อืม
จะแบบ hang มาแวะ diner ก่อนกลับบ้านเมามาตื่น
อืม
hang มาไปกิน diner
ให้นึกภาพให้นึกถึงเหมือนในหนังอะ
อืม
ที่แบบมันจะอยู่ในปั๊มแล้วก็จะมีคนมาเสิร์ฟกาแฟ
อ่า อ่า
นึกออกว่ามันจะมีป้ายแบบใหญ่ๆแล้วก็มีแบบอาหารเขาเรียกว่า
อืม
all day breakfast เนาะ
ใช่
กินได้แบบตลอดทั้งวันอะไรเงี้ย
ถ้ามีตัวละครแบบ Hangover อย่างเงี้ย
<laughs> ถูกต้องสักหน้าไหมสักหน้ามา
ไม่งั้นมานั่งไงใช่
อืม
นั่งสี่คนอย่างนี้เลยแล้วก็จะมีแบบเครื่องกาแฟไหมคะเอาอะไรเอาชีสเค้กอะไร
อืม อืม
นั่นคือ diner
เดี๋ยวเราจะไปปล้นแบงค์นู้นกันเดี๋ยวเราปล้นแบงค์นี้กันก็ประมาณนี้
ใช่ วางแผนกันที่นี่
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นอะแล้วก็อาหารอะส่วนมากอะมันจะเป็นอาหารแบบเพื่อนไปกินด้วยกันแล้วมันก็จะสั่งแบบมา
รวมๆกันกินเนาะเออเหมือนแบบเหมือนแชร์กันอะพี่ฟานพูดไม่ผิดครับมันเหมือนร้านข้าวต้มเออ
แล้วก็แบบ เอาไส้กรอกนี้จิ้มกับซอสนี้มาซอส
เออ
buffalo ด้วยคือ
เออใช่
จับฉ่ายอะ
ใช่
นั่นคือเสน่ห์แล้วแบบเราอยากใส่ซอสขอซอสนู้นมาใส่อันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้อะมันเหมือนร้านข้าวต้มเลย
อืม
ร้านข้าวต้มฝรั่งอะแล้วอาหารจะหากินยากเพราะภัตตาคารจะไม่เสิร์ฟอย่างเช่น chicken waffle อย่างเงี้ยไม่มีอ่ะเราจะกิน sloppy joe จะกิน buffalo wing อะไรมันไม่มีมันเป็นอาหารแบบ
ง่ายๆเนาะ
ง่าย
ง่ายๆเร็วๆแบบเพราะว่าถ้าเกิดพี่ฟานพูดเนี่ยปล้นแบงค์มันใช้เวลาแบบมันต้องคุยปุ๊บปุ๊บแล้วก็ออกถูกป่ะ
ๆอืม
มันต้องคุยแล้วก็เร็วแล้วก็ออกไปแต่ว่าพี่ฟานน่าจะลอง Sloppy Joe หน่อยไหม
อืม
รู้ตั้งนาน
แล้วนั่ง diner ต้องนั่งท่านี้
<laughs> นิดนึงเพราะว่ามันแบบเข้ามุมใช่ไหม
ใช่ทำไมเนี่ยนั่ง diner
เออถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นสาวๆมาสเก็ตมาเสิร์ฟ
อ๋อใช่ถ้าเป็นแบบ
อ๋อ
50 ปีแล้ว
จำได้ว่าแล้วร้านมันจะเป็นแบบวินเทจหน่อยมีตู้เพลงที่แบบเข้าไปกดแล้วก็
อืม
ชวนสาวมาจีบแล้วก็กดเพลงให้รออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสเก็ตมาเสิร์ฟประมาณเนี้ยอารมณ์
พี่ พี่เป็นคนยังไงชวนสาวมาจีบไม่ไปหาสาวนะน้องมานี่แล้วไปจีบเขาโอ้โหโคตร
แล้วก็ มันไม่ใช่คนแบบนั้นหมายความ <laughs> พูดผิดครับท่านผู้ชมขอโทษด้วย
เจอแฟนไงอ๋อพี่เห็นเขาพี่เลยเรียกเขามา
<laughs>
แล้วมาคุยกับเขา
พี่ไปงานกาชาดแล้วพี่สอยดาวได้เขามา
โอ้โห ผมได้น้ำยาปรับผ้านุ่ม
วันนี้พี่เกิ้ลนอนนอกบ้านแน่
ขอโทษครับ
ผมรู้ Sloppy Joe อร่อยแต่ก่อนบ้านเราก็มีนะ
ที่ไหน
รู้ว่าบ้านเราเคยบังนะ
จริงเหรอ
พี่อายุแก่กว่าผมเยอะไหม
3 ปี
โอเค
ครับ
ตอนเราเด็กอะยุคที่คนเอาของเข้ามาเปิดบ้านเราอะก็จะเป็นคนที่ไปเรียนเมืองนอกเพราะบ้านเราจะไม่รู้เรื่องเมืองนอกเลยนอกจากว่าทีวีน้อยมากเพราะว่า
ถูก ใช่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 
IBC อะไรมี3ช่อง
อืม
แล้ว
<laughs> น้อยมาก3579 ITV
แล้วก็มี UBC อะ IBC สมัยก่อนมีแค่
ใช่
2-3 ช่องเองนะ True Vision อะเริ่มต้นมามีแค่นั้น
UBC มีเยอะ
ไม่ UBC มีเยอะตอน IBC ตอนแรกเลยอะ
อ่าน้อยน้อยน้อย
มีแค่ 3 ช่อง IBC 1 2 3 คนที่เขาไปเรียนเมืองนอกเขากลับมาเขาถึงเอาของเมืองนอกอะกลับมาเปิด
ใช่ใช่ อืม
มีเยอะมากพี่รู้ว่าเวนดี้เคยมาเปิดบ้านเรานะ
จำได้ดิ
ที่สยามเนี่ย
จำได้
Taco Bell เคยมาแล้ว Subway เคยมาแล้วแต่คือคนยังไม่รู้เรื่องยังไม่ได้รู้มากก็เลยไม่กินมาเร็วไปเร็วพวกของแบบ
อ่าใช่ ใช่ ใช่ มาเร็วไป
carnival อาหารพวกเนี้ยอย่าง
อืม
corn dog บ้านเราก็ดัง
เมื่อก่อนเหรอ
เมื่อก่อน corn dog อ่ะขายที่เดอะมอลล์มีประจำเลย
อ๋อใช่ที่มันเป็นเหมือนแบบฮอทดอก
ใช่อร่อยมากใช่
ชอบเหมือนกัน
แล้วก็มีไอซี่
เอาโหไอซี่นี่สุดยอด Slurpee Slurpee มันคือ Slurpee เป็นรูปหมีเดี๋ยวไป insert เป็นรูปหมีอืม
<laughs> สุดยอด แต่อร่อยกว่า Slurpee ใช่เป็นรูปหมีขาวโคตรอร่อยเพราะมันจะเป็นแบบนุ่มมันจะเป็นโฟมๆอ่ะอร่อยมาก
อ่า ใช่
พวกเนี้ยเขาก็จะเอาเข้ามาแล้วแบบพวกอาหาร diner ตอนนั้นก็มี
อ่า ใช่
แต่แค่คนไม่กิน
มันยังไม่ get มั้งนะช่วงนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ Sloppy Joe อ่ะแต่ก่อนมีขายทุกปั๊มเลย
ที่อย่าบอกว่าเป็นเวนดี้มีเหรอ
ไม่ปั๊มเอสโซไทเกอร์มาร์ท
จริงเหรอหน้าตาอย่างเงี้ยนะ
หน้าตาอย่างงี้
ของเราอร่อยกว่าครับ
ใช่แต่ไม่มีใครกินตอนนั้นอะแต่อันนี้อร่อยจริงเพราะชีสอร่อยมาก
อืม พี่ฟานต้องเล่าเรื่องทำไมต้อง sloppy sloppy มันแปลว่าแบบเปื้อนๆนะครับ
เละอะเละ
เวลากินปุ๊บเนี่ยมันจะต้องแบบเปื้อนๆเละๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตั้งชื่อว่า Sloppy Joe เราไม่ได้ตั้งนะครับเขาตั้งมาอยู่แล้ว
เออเขาตั้งมาอยู่แล้ว
อืม
สมัยก่อนอ่ะมันคือแบบคนมันเป็นคาร์บอยอ่ะแล้วมันจะกินพวกเนี้ยมันก็จะทำแล้วก็ตักใส่เนี่ยนี่คือไม่ sloppy นะนี่คือ Sloppy Joe
อืม
แต่ไปเคยไปกินเมืองนอกป่ะแม่ง sloppy มาแบบมือ
เอาเปื้อนเออจริงเปื้อนมันต้องใช่
มีในวิดีโอที่แบบว่าฝรั่งมันชอบทำ
ไม่เปื้อนดูดมือแล้วอะคือแบบวางมาใส่มือเรานี่คือเลอะเลยอ่ะ
เออใช่ ใช่อ่า sloppy ของจริงแต่ว่าบ้านเราไม่
sloppy แต่ยาเลย
เออมันจะยาก
พี่ช่วยผมกินบ้างสิครับ
ได้ดิช่วยดิครับตามมา
จริงๆนี่คือต้นกำเนิดของร้านไทม์เลยนะ
ใช่ครับแต่วันนี้
อุ้ยแต่ตอนนี้พิซซ่าดีกว่าเดิมนะเพราะว่าแบบขนมปังดีมากร้อนอยู่นะ
ตามพี่ฟานนะครับถ้าเกิดว่าพิซซ่ามันใหญ่ปุ๊บเนี่ยต้องทบอันนี้ไปนิดนึงแต่อันนี้ไม่ต้อง
ใช่ อันนี้ไม่ต้อง
เชื่อหลับอยู่ตรงข้างหลังเนาะ
ใช่
อร่อยใช่ไหม
ร้อน
<laughs>
แป้งทำดีมากอ่ะอันนี้พูดจริงๆเลยนะเนี่ยดูแป้งดูอย่างงี้เห็นป่ะมันมี air pocket เยอะ
ไม่รู้ ใช่ถูกต้อง
แล้วมันกรอบนอกนุ่มในคนชอบคิดว่าพิซซ่าบางกรอบคือพิซซ่าอิตาลีจริงๆไม่จริงนะเว้ยอิตาลีไม่มีบางกรอบอิตาลีมีอย่างนี้อันนี้เขาไม่เรียกบางกรอบอันนี้เขาเรียกอะไรบางนุ่มเหรอ
ส่วนใหญ่ที่เขาเรียกกันก็เหมือนอิตาเลียนสไตล์อ่ะ
ใช่
นาโปลีสไตล์
ใช่นาโปลีสไตล์ถูกต้อง
น่ะดูนะเห็นแป้งป่ะตอนฉีกอ่ะ
อืม นี่มันจะมีรูๆข้างในครับ
เดี๋ยวผมฉีกให้ดูใหม่นะมันต้องยืดออกมาอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันต้องเหนียวนี่คุณอาทำแป้งเหรอ
น้องที่เป็น ฝ่าย Food Innovation เป็นคนจัดการ ก็คือสูตรมาจากคุณน้าแหละ
เพราะว่านี่ไม่ได้ใช้แป้งอเนกประสงค์ทั่วไปนะ
มาใช้แป้งแบบนำเข้าจากอิตาลีเลย
แป้งคือ ใช่
แป้งเหมือนที่พี่เคยทำปะ
สมกับเป็นคนอิตาลีเนี่ยรู้จริง
0.0 0.1
ใช่ไปเลย เพราะไม่งั้นมันจะมีความแบบเป็นเกล็ดกินไปแล้วมันจะสากลิ้นอ่ะอันนี้กินแล้วรู้เลย
เพราะว่ากลูเทนเนี่ยบ้านเราอยู่นะสมัยก่อนไม่มีใครบอกแพ้กลูเทนเลย
อืม
อเมริกามันชอบแพ้กลูเทนเยอะคนผิวขาวอ่ะเขาเลยเอากลูเทนออกจากแป้งอิตาลีอ่ะไม่มีกลูเทนอยู่ไม่ได้นะเว้ยมันต้องมีกลูเทนข้าวที่เรากินกันอ่ะมันก็มีกลูเทนขนมจีนอย่างเงี้ยมันก็มีที่มันอร่อยอ่ะเพราะกลูเทนพอคนอเมริกามันไม่ค่อยกินกลูเทนกันมันก็แบบมี
จริง
no gluten gluten free อะไรเงี้ยบ้านเราบางคนก็เริ่มมาติดกินแล้วไม่อร่อยแล้วเขาก็ไปสัมภาษณ์อันนี้เรื่องจริงนะเขาไปสัมภาษณ์คนอิตาลีกันเหมือนว่าเออเนี่ยทำไมแบบเราถึงไม่คุณแพ้กลูเทนไหมบอกไม่แพ้บ้าเปล่า
ใครมาแพ้
แล้วมันไปเช็คบางคนแพ้จริงก็บอก
เอ้าเหรอ
บางคนมันก็แพ้นิดเดียวอ่ะแต่บอกเฮียแพ้ก็แพ้ดิเฮียมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยกูก็กินของกูเออกินไปเดี๋ยวก็ชนะนี่มันน้ำส้มคั้นนี่
กินไปเดี๋ยวก็ชนะ ใช่ที่นี่น้ำส้มใช่
น้ำส้มที่นี่คั้นด้วยนะนี่น้ำส้มคั้นจริงๆนะเนี่ยแสดง homemade จริง
ใช่ homemade จริงครับ
มีป้านั่งคั้นอยู่ข้างหลังเลย
นั่งแงะเม็ดอยู่ข้างหลังอ่ะกินนิดหน่อย
ขอบคุณครับอุ้ยร้านนี้ทำดีภูมิใจไหม
ภูมิใจที่ฟานชมนี่แหละครับ
ใช่เหรอ สเต็กนี่เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยราคาดีนะเนี่ยแล้วทำไมพี่ถึงเปิดเป็น diner พี่ชอบอะไร
ก็ความต้องการก็คือว่าเราต้องการให้อย่างที่พี่ฟานเล่าให้ฟังไปเมื่อต้นคลิปอะเนาะคืออยากให้ทุกคนมากินแบบ authentic อเมริกันอะ
อืม
ในราคาที่เข้าถึงได้เข้าถึงง่ายไม่ต้องแพงมากเราก็เลยเลือกวัตถุดิบเอาจริงดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ในราคาที่จับต้องได้มาเพราะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคการเป็น diner มันไม่ได้หรูนะเหมือนที่ฟานเล่าถูกปะมันการกิน diner ไม่ได้หรูมันเหมือนการมากินแบบง่ายๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้รู้สึกเป็นแบบนั้นมากกว่า
โต๊ะ1,133 บาท
เนี่ยทั้งโต๊ะได้ไหมราคาดีป่ะ
ได้ ดีเพราะว่ามันเยอะมากนะกินได้5 คนอ่ะกินไงก็อิ่มขนมปังพิซซ่าก็อร่อยจริง
เดี๋ยวในอนาคตเรามีแผนที่จะ Delivery เนาะพี่ฟานสั่งไปกินที่บ้านได้นะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปส่งเองเดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
ภูมิใจไหม
ภูมิใจที่ฟันชมนี่นะครับ
พี่ช่วยผมกินบ้างนะครับ
ได้ดิช่วยดิครับ สั่งไปกินที่บ้านได้นะ
ใส่ชุดแก๊ปด้วยนะ
ใกล้กันใกล้กันแป้งนี่เราใช้เวลาหมักประมาณ48ชั่วโมงนะคือหมักให้กลูเตนมันขึ้นแล้วเวลาพอยืดปุ๊บเนี่ยมันจะยืดแบบที่พี่ฟานพูดอ่ะมันจะมีความแบบเป็นใย พอเวลาอบแล้วมันจะเหนียวมันจะนุ่มๆเหนียวเหนียวหนึบๆอะไรเงี้ย
พิซซ่าหน้ามันคือส่วนที่เราชอบแต่อย่าดูแค่หน้าพิซซ่าที่อร่อยอ่ะมันอยู่ที่แป้งถ้าแป้งดีอ่ะหน้ายังเผลอๆไม่ต้องอร่อยอ่ะยังอร่อยเลยแต่ถ้าหน้ามาอย่างเทพนะแป้งไม่ดียังไงพิซซ่าก็ไม่อร่อยดูอ่ะต้องดูที่แป้งผมดูแป้งตลอดสังเกตป่ะ
ไปถึงเสิร์ฟมาปุ๊บเห็นปุ๊บรู้เลยป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เนาะต้องกิน
เห็นปุ๊บนี่ก็คือโอเค 30% แล้วไม่รอดแล้วต้องมาดูต้องมาฉีกดูอ่ะเนี่ยแก้วยังเป็น super Time อยู่เลย
เออใช่ครับ
ก็คือ Time ตอนเด็กนี่ Time มหาลัยแล้วร้านอยู่ที่ไหนพี่
ร้านอยู่ที่สยามสแควร์วันครับอยู่ที่ชั้น4นะครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม
10 โมงถึง 4 ทุ่ม
10 โมงถึง 4 ทุ่มลด 10% สำหรับช่องพี่ฟานถึงเดือนกันยามาแล้วก็พูดว่าจากช่องสเตฟาน
ได้ครับก็คือได้ 10% ใครมาจากช่องเราใช่ไหม
10% ครับสำหรับช่องพี่ฟาน
ถ้าคนไม่เคยลองถ้า จะมาแล้วอยากให้ผมแนะนำนะ chicken กับวอฟเฟิลก่อนเลย เพราะว่าอย่างน้อยท่านผู้ชมเคยกินวอฟเฟิลแล้วแล้วก็กินไก่ทอดแล้ว
Signature
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยกินได้เลย ผสมกันอร่อยมากนะ ใส่ซอสพริกใส่อะไรได้เลย work มาก แล้วก็ซอสเนี่ย butter maple syrup เนี่ยอร่อย หวานเค็มๆหนึ่งเลยนะ ที่ต้องลอง 2 Buffalo Wing เพราะว่าเราชอบคิดว่า Buffalo Wing บ้านเรามันคือไอซอสบาร์บีคิวมันไม่ใช่ มันคือซอส buffalo มันต้องเป็นซอสเผ็ดๆหวานๆแบบเนี้ยนะถูกต้องแล้วนะครับ
อยากให้มาลองเนาะว่า real buffalo wing เป็นไง
ใช่
เนาะ
ใช่เลยนี่คือ real buffalo wing เลย
แล้วแนะนำให้กินกับอันนี้ด้วย celery มันจะเข้ากันมาก
ใช่ ไออันเนี้ยพี่รู้ใช่ไหมพี่กินไปอ่ะมันคือแคลอรี่ติดลบ
จริงว่า
ใช่คือมันใช้พลังงานช่วยย่อยใช้ย่อยอันเนี้ยมากกว่าที่มันมีแคลอรี่ในนี้
ดีหรือไม่ดี
ดีก็คือพี่กินไปก็คือมัน burn มากกว่าที่มันมีพลังงานให้แล้วก็พิซซ่านี่คือถ้า
นี่นะครับ
top 3ผมนะ อยากให้มาลองมากอาหาร diner จริงๆคนอเมริกาชิลๆกินกันไง
ไม่จริงๆเราต้องกินกับถ้าจะให้ดีเลยอะเครื่องดื่มมันมี2อันส้มคั้นสดกับไอซ์ทีมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับอันนี้เป็น potato bun ที่บอกพี่ฟานเนาะอันนี้ก็เป็น
โอ้ร้อน
แองกัสเหมือนกัน
อันนี้น่ากินเหมือนกัน แล้วมาตอนนี้แล้วนะ potato bun อ่ะมันคือ work มากนะ อยากให้ท่านผู้ชมลองกินดู เพราะว่ามันคือแป้งที่เขาใช้มันฝรั่งด้วยอะ
มันจะหนึบกว่า
ใช่ มันจะหนึบๆ มันจะไม่ได้แบบฉีกง่ายอ่ะ มันอร่อย มันนุ่ม ทำไมพี่ถึงชอบวิ่งอ่ะ
เมื่อก่อนเคยคือเล่นเป็นคนชอบเล่นกีฬานะแต่ว่าเมื่อก่อนเป็นนักบอลเสร็จปุ๊บแล้วก็มันบาดเจ็บเยอะ
อืม
ใช่ป่ะเวลาแบบโดนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยหันมาปั่นจักรยานพอมาปั่นจักรยานปุ๊บเนี่ยอุปกรณ์เยอะหมวกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
แล้วมันต้องไปหาที่ปั่นใช่ไหม
ต้องไปที่สนามที่เขาชอบไปปั่นกันก็คือสนามสมัยก่อนเขาเรียกสนามฟ้าใช่ไหมสุขมงคลจิตนะครับแล้วพี่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหเตรียมตัวเลยเตรียมตั้งแต่เมื่อวานพรุ่งนี้จะไปปั่นใช่ไหมพอไปปั่นเสร็จปุ๊บลืมหมวกกันน็อกครับผมเขาไม่ให้เข้าฟาวเลยวันนั้นเพื่อนๆเขาไปกันหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือสาเหตุที่แบบว่าเฮ้ยไม่อยาก
แล้วเคยมีไหมเตรียมของจะไปปั่นจักรยานแบบเตรียมตั้งแต่เมื่อวานนู่นนี่พอไปถึงจะขี้เกียจสัตว์เลยไม่น่ามีไหม
มีนะก็มีอารมณ์นั้นเหมือนกันนะ
ใช่ปะแบบแผนนานเกินอ่ะไปถึงขี้เกียจแล้วง่วง
ใช่ มีอารมณ์นั้นเหมือนกันก็เลยหันมาวิ่งพอวิ่งมันแบบเสื้อกางเกงรองเท้าวิ่งง่ายๆวิ่งที่ไหนก็ได้
แล้วไปวิ่งที่ไหนส่วนมาก
สมัยก่อนอะวิ่งตามงานเพราะแบบเฮ้ยพอไปวิ่งปุ๊บเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเออว่ะมันบรรยากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยมันโอเคใช่ไหมเหมือนส้มไปต่อยมวยอย่างเงี้ยมันจะมีแบบบรรยากาศจากที่เคยวิ่งที่เคยคุยกับฟานอะว่าเฮ้ยมันเคยวิ่งอยู่ที่ประมาณเพส5พอไปถึงในงานเป็นเพส4มันแบบบรรยากาศมันทำให้เราแบบไปวิ่งได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบการวิ่งมันวิ่งไปได้เรื่อยๆมันวิ่งแบบมันเหมือนมีสมาธิกับตัวเองอะประมาณเนี้ยนี่คือก็เลยชอบ
แล้วเหนื่อยไหม
<laughs> เหมือนถามว่า
มีตอนไม่ มันเริ่มเหนื่อยตอนไหน
ฝน ปกติเวลา
ไม่แต่ผมเป็นคนถ้าผมวิ่งอ่ะผมแบบ5 นาทีแรกจะเหนื่อยแล้วก็หลังจากนั้นจะไม่
เหมือนกันแต่ของพี่อ่ะจะเริ่มโอเคตอนหลังครึ่งชั่วโมงไปแล้วสมมติวิ่ง5กิโลแรกมันจะแบบหนืดอารมณ์มันจะหนืดมันจะแบบว่าโอ้โหแบบวิ่งแบบหนืดมากๆพอหลังจาก5กิโลไปอ่ะดีขึ้นแต่ว่ามันก็จะมีจุดว่าจุดแบบ sweet point อ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณแบบ10โลแรกหลังจากเลย sweet point ไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มเหนื่อยละ
ไปเจอ wall อ่ะ มันมีป่ะ
<laughs> มันมีวอถ้าเกิดวิ่งไป
แล้วผ่านบอได้ป่ะ
ขาจะหลุดอ่ะ
แล้วชิวป่ะพอผ่านไปเห็นเขาบอกเขาว่ามันชิว
มันก็ไม่ได้ชิลนะมันก็ไม่ได้ชิลนะมันไปชิลตอนที่มันได้รับมันเข้าไปที่ finish line อ่ะอันนั้นนะคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ไปวิ่ง
ผมเป็นคนขี้เบื่อ
นั่นไง
วิ่งไม่ได้
การชอบกีฬาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ผมอ่ะ
อย่างเนี่ยชอบกอล์ฟกอล์ฟมัน
ผมวิ่งไม่ได้
challenge ไงมันได้แบบหลายหลุมหลุมนี้มันแบบ
ผมไม่ได้บอกว่าน่าเบื่อสำหรับคนอื่นผมบอกว่าผมมาเบื่อผมวิ่งไม่ได้
เข้าใจเข้าใจ
อย่างเช่นไปวิ่งบนลู่วิ่งอ่ะผมแม่งแบบพอวิ่งอยู่อ่ะยังไม่เหนื่อยนะขี้เกียจอ่ะผม
อย่างกอล์ฟเคยบ่นปะ
ไม่บ่นแต่ผมชอบอะไรรู้ป่ะเอาผ้าปิดเวลาแล้วนับยาริส100
นั่นไง
คัน
แล้ว
พอถึงยาริส100 คันถึงจะหยุดวิ่งได้
ทำไมวะไม่เข้าใจ
ก็คือถ้าผมเห็นอะวิ่ง30 นาทีอย่างเงี้ย
อืม
ผมโอ้ย18 นาทีโคตรนานเลยเว้ยแม่งจะรอรอทนไม่ไหว20กูไปแล้วผมเลยเอาผ้าปิดแล้วก็วิ่งตอนแรกวิ่งโดยการเสียบหูฟังแล้วก็เสียบ AirPods อะฟังเพลง5เพลงแล้วผมเลือกเพลงแบบ
ห้าเพลงก็ประมาณ25 นาทีอ่ะ
ไม่เกินเกินเพราะผมเลือกแบบ November Rain แบบอะไรยาวๆหน่อยเพลงจบปั๊บ5เพลงนี้ที่กูเอาเป็น
<clears throat> ผมมันยาวมันยาว
playlist มากูหยุดได้สักพักไปมันเบื่อขี้เกียจหาเพลงผมเลยทำวิธีนี้เลยเป็นวิ่งแล้วรถมันจะวิ่งผ่านใช่ไหมเจอยาริส100 คันผมค่อยหยุด
แล้วเจอป่ะ
เจอ
อ่ะถ้าไม่เจอทำไงอ่ะวิ่งทั้งวันนะ
ก็วิ่งไปเรื่อยแล้วก็เจอมันรถ
เอานี่มีวินัยนะ
มันเป็นซอยรถผ่านตลอดอะรถเยอะนะมันเป็น4 เลนมันมีรถผ่านผมก็วิ่ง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 ก็นับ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 พอ100 คันเปิดมาดูทีเอ้ย55 ทีชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่าเออเป็นเทคนิคที่ดีเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็เป็นแจ๊สเป็นอะไรเงี้ยตอนนั้นอะแล้วแบบมีวันหนึ่งเว้ยผมเป็นแบบมาด้ากูวิ่งไปไอ้เฮียกูจะตายแล้วไอ้30 คันเอง
เลือกรถยากเลือกรถยาก
จะเป็นลมอ่ะขาจะขาดอยู่แล้วโอ้ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วกูยอมแล้ว30
ไม่เจอเลยฮะ
คันก็ได้วะ
ดันเลือกรถยากไง
ไม่น่าเปลี่ยนจากสองยี่ห้อใหญ่เลยแต่ขนมปังมันนุ่ม
อันนี้ก็ homemade นะครับ เป็น bun ที่เรา homemade มาจากที่ครัวกลาง ปกตินะครับ bun อ่ะเวลาเรากินใช่ไหมครับ มันจะมีชีส คือพี่อ่ะเป็นคนไม่ชอบใส่พวกดีจอง พวกนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะมันเสียรสชาติเนื้อ ก็รู้สึกว่าอยากให้ตัวเนื้อเนี่ยมันสัมผัสกับเนื้อเยอะๆ แล้วก็มีความ seasonal ให้น้อยหน่อย แต่ว่าไม่ได้ เวลาคนอเมริกันเขากินเบอร์เกอร์อ่ะ มันต้องมี lubrication อ่ะ เพื่อกินเข้าไปแล้วทำให้มันก็เลยมีมายองเนสที่เป็นสูตรของทางร้านที่ lubricate เข้าไปแล้วมันจะทำให้กินไปแล้วลื่นคอ
อืม
นี่คือที่มาไก่พี่ก็ลืมพูดเราซีเรียสถึงขั้นว่าต้องทอดตาม SOP นะ
คือ
Standard Operation Procedure ก็คือว่าเราเซตมาแล้วเนี่ยว่าไก่ต้องทอดที่กี่นาที
อ๋อ
อุณหภูมิเท่านี้ถ้าไม่ทอดตามนี้เชฟไม่ให้ผ่านความนุ่มความกรอบของแป้งก็จะไม่ได้ตามที่พี่ฟานพูดที่กินเข้าไปตะกี้แล้วกรอบๆประมาณนี้
แล้วก็ไม่สุกไม่อะไรใช่ไหมเอาชัวร์ใช่ไหม
คือชัวร์แน่นอนครับเพราะว่าการกินเนื้อกับกินเนื้อไก่เนื้อหมูหรือว่าเนื้อที่เป็นเนื้อเนาะไม่เหมือนกันเนื้อเนี่ยกินได้ง่ายกว่าของที่เป็นพวกนี้ถ้าเกิดไก่กินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีพวกเชื้อซัลโมเนลล่าเนาะ
อืมใช่
กินเข้าไปแล้วท้องเสีย เราก็ค่อนข้างควบคุมคุณภาพตรงนี้จากครัวกลางมาได้เลยครับมั่นใจแน่นอนว่าไม่มีปัญหาเป็นไรครับพี่ฟาน
ซีรัปพี่หกใส่
พี่ทำเหรอ
มา
ขอโทษ
ผมทำเองแต่ร้านพี่ไง
ก็คือกูผิด
ใช่
มีอย่างอื่นให้พี่ฟานกินอีกไหมครับมีอะไรไหม
ไม่มีไม่ต้องละ
ลองแล้วไม่ไหวแล้วอันเนี้ยพยายามจะใช้คำว่า
เยอะแล้ว
time อ่ะมาเล่นกับในประโยคของมัน
มากกว่าอาหารมันเป็นเวลาที่ ใช้ได้คุ้มค่าที่ Tyme's Diner
อืม
ลูกพี่โตขึ้นมาเนี่ยเขาต้องภูมิใจแน่นะว่าพ่อเขาตั้งชื่อร้านตามเขาอะก็เป็นร้านเพื่อนผมที่ผมก็รู้สึกว่าถ้ามันไม่อร่อยจริงผมก็จะบอกไม่มาเพราะว่ามันไกลไกลผมไง
ใช่ใช่ใช่บ้านพี่ฟันไกลจากที่นี่ค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นอร่อยตั้งใจทำมากเพราะว่าพี่เกิ้ลเขาเป็นคนที่แบบถ้าเขาจะทำอะไรอะเขาจะมีไอเดียที่เขาไม่ได้ทำแบบเพราะว่าเป็นธุรกิจอย่างเดียวอะเขาจะมีมุมมองเขาที่เขาอยากทำแบบนี้ซึ่งมันจะมี template ในการทำร้านอาหารที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเปอร์เซ็นต์ประสบความสำเร็จมันเยอะ
ก๊อปเพสก๊อปเพสอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่แต่เขากล้าเลือกที่จะออกมาทำอะไรที่เขาคิดว่ามันสนุกสำหรับเขาแล้วก็มันเป็นแบบแนวทางของเขาอะแล้วผมรู้สึกว่าอันเนี้ยจริงๆเขาไม่ต้องทำ homemade หมดก็ได้แต่เขาทำ homemade หมดไส้กรอกแค่ซื้อมาแล้วแต่อันเนี้ยเขาทำเขาใช้แบบเม็ด
ถูก
fennel ใส่เข้าไปข้างในหมักอะไรของเขาคือแล้วอร่อยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาลองอะไรที่คือของอ่ะหาร้านที่ทำ homemade จริงๆแล้วก็ใช้คุณภาพของวัตถุดิบที่ดีอ่ะน้อยมากนะผมบอกเลยน้อยมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเจอร้านอย่างเงี้ยลองมาทานเถอะลองมาครั้งหนึ่งก็ได้เนี่ยผมว่าจะฟังผมอย่างเดียวผมแค่ขอให้ท่านผู้ชมมาลองสักครั้งหนึ่งอร่อยแล้วมันคือแบบสไตล์ diner จริงๆอ่ะ
อืม
เราจำคลิป100เมนูของพี่เกิ้ลได้ไหม
จำได้
ครั้งแรกที่รีวิวพี่เกิลเอามาเป็น100เมนู
ทำมาเป็น100เมนูเนี่ยคนบ้า
นั่นแหละตั้งใจสุดๆร้อย
เออ100เมนูอ่ะใช่เออ
วันนั้นกินกันคือแบบพี่ปานบอกไม่เอาแล้วอ่ะ
พี่ฟานแบบ
ไม่ต้องมาส่งหลายรอบอ่ะ